สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะคุณครูก็จะให้เด็กๆไปทบทวนพยัญชนะภาษาไทยกันนะคะ เด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มทบทวนกันเลยค่ะ
กอเอ๋ยกอไก่ ขอไข่อยู่ในเล้า ขอขวดของเรา คอควายเข้านา คอคนขึงขัง ฆอระฆังข้างฝา งองูใจกล้า จอจานใช้ดี ฉอฉิ่งตีดัง ชอช้างวิ่งหนี ซอโซ่ล่ามที ชอเฌอคู่กัน ยอหญิงโสภา ดอชฎาสวมพรรณ ตอปฏักหุนหัน ฐอฐานเข้ามารอง ทอนางมณโฑหน้าขาว ฒอผู้เฒ่าเดินย่อง ณอเณรไม่มอง ดอเด็กต้องนิมนต์ ตอเต่าหลังตุง ถอถุงแบกขน ทอทหารอดทน ธอธงคนนิยม นอหนูขวักไขว่ บอใบไม้ทับถม ปอปลาตากลม ผอผึ้งทำรัง ฝอฝาทนทาน พอพานวางตั้ง ฟอฟันสะอาดจัง ภอสำเภากางใบ มอม้าคึกคัก ยอยักษ์เขี้ยวใหญ่ รอเรือพายไป ลอลิงไต่ราว วอแหวนลงยา ศอศาลาเงียบเหงา ษอฤๅษีหนวดยาว สอเสือดาวคะนอง หอหีบใส่ผ้า ฬอจุฬาผ้าผยอง ออ่างเนืองนอง ฮอนกฮูกตาโต
เด็กๆ คะ เด็กๆ ไปทบทวนบทเรียนกันเสร็จแล้วนะคะ ช่วงนี้ก็คือช่วงที่เด็กๆ ต้องไปทำใบงานแล้วนะคะ ใบงานของคุณครูวันนี้ก็คือ ระบายสีเหมือนเดิมนะคะ ระบายสีรูปภาพให้สวยงามเลยนะคะ แบบนี้เลยนะคะ อ่า เด็กๆ ระบายสีเสร็จแล้วก็ส่งงานเหมือนเดิมนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ